หรือว่าน่าน59เบอร์18มาครับมาทำการเพาะปลูกนะครับโดยวิธีการดำเอาครับผลปรากฏว่านี่ครับพี่น้องครับนี่ บุ้ยเป็นตะสอนให้ครับผมนี่ สำหรับน่าน59เบอร์18ของเราครับผมนี่ ขนาดบ่ท่านได้ทำการคัดเมล็ดได้ครับพี่น้องครับนี่ ปาดนี่ครับผมเป็นตาสอนให้เนาะ ครับสวัสดีครับพี่น้องพ้องปายที่เคารพรักครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรจากช่อง YouTube นะครับ Facebook Fanpage นะครับแล้วก็ TikTok ครับผมที่มีชื่อช่องว่า แฮปปี้ การเกษตรแชนแนลครับพี่น้องครับพี่น้อง เอาครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ครับนี่บรรยากาศกำลังคึกคักเลยทีเดียวนะครับมีโอกาส ได้มาเยี่ยมยามถามข่าวปีละเทือสองเทือครับมาพบกับอ้ายไส้ของเฮาเนาะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงหลังจากการเก็บเกี่ยวแล้วนี่ ต้องมีโอกาสนะครับได้มาพบพ้อกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนะครับในการเก็บเกี่ยว ผลผลิตนะครับของข้าวนะครับอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับสำหรับพื้นที่อยู่หม่องนี้ครับผมพิกัดในตำบลม่วงลาดอำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ดของเราครับผมซึ่งมื้อนี้นะครับเฮามาทำการ เอาข้าวเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพนะครับจากพี่น้องทางอำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเนื่องจากว่า เพิ่นเอาเตี้ยหอมตราซิโต้ของเราครับผม หรือว่าน่าน59เบอร์18มาครับมาทำการเพาะปลูกนะครับโดยวิธีการดำเอาครับผลปรากฏว่านี่ครับพี่น้องครับนี่ บุ้ยเป็นตะสอนให้ครับผมนี่ สำหรับน่าน59เบอร์18ของเราครับผมนี่ ขนาดบ่ท่านได้ทำการคัดเมล็ดได้ครับพี่น้องครับนี่ ปาดนี่ครับผมเป็นตาสอนให้เนาะ เอาส่วนรายละเอียดต่างๆเป็นยังไงนะครับมาพบกับอ้ายไส้นะครับ อ้ายปู่ครับสวัสดีครับผมคร
สวัสดีคัรับสวัสดีครับผม
บนี่ คุณพี่สิทธิชัยนะครับรูปรอเกษตรกรรูปรอคือเก่าอ้ายไส้เนาะเอาอยากสิสอบถามอ้ายไส้
ครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ
สำหรับปีที่ผ่านมาก็คือเข่าพันนี่แม่นบ่
เขาพันธุ์นี้เป็นเขา
เออ
นานหาเก้าหรือว่าซิโต้เบอร์18นะครับที่รับมาจากของท่านขวัญชัยครับรับมาเอามาปลูกแล้ว
ครับ เอามาปลูกนี่แบบไหนนี่วิธีการ
แบบปักดำมือนะครับตกกาปักดำมือเป็นวิธีการเดิมๆของบ้านเฮาเลย
ครับ อย่างที่คลิปนะครับได้เบิ่งหลายๆคลิป
ครับผม แล้วกับมีการตัดพันธุ์ผลทุกระยะครับผม ถ้าหาก
ครับ
มีต้นไหนแหลมขึ้นมาก็คือถอนออก นี่คือผมเห็นมาเป็นประจำทุกปีครับผม
ครับครับ
ต่อเนื่องกันมา3 ปีแล้ว
ครับพิกัดนี่อยู่บ้านใดกันครับ
พิกัดบ้านม่วงลาด หมู่ 6นะครับตำบลม่วงลาดอำเภอจังหาร101ครับผม
ครับ สำหรับสายพันธุ์ข้าวนี้คือ
นี่คือน่าน59เบอร์18 นะครับ
น่าน 59เบอร์18ครับพี่น้องครับนี่เนาะเอาสำหรับตอนนี้เฮามาทำการสั่งเอานี่ครับพี่น้องครับนี่เอาก็สิรถหนึ่งพอดีเนี่ยแม่นบ่
เบิดอยู่ติเบิดอยู่ครับ
ก็สิเบิดพอดีเนาะเอาบัดนี้ก็เลยอยากสิสอบถามว่านี่ เฮาปาดนี่ครับพี่น้องครับนี่เอามาเบิ่งกันใกล้ๆอ้ายใส่จักไร ใส่จักงาน
ตอนนี้ ใส่ไปทั้งหมด มันก็3 ไร่นะครับ แต่ว่าส่วนหนึ่งกับแบ่งไว้ให้กินเนาะครับเนาะ
อ๋อแบ่งไว้แต่กิน
แบ่งไว้ให้กินบ่ได้เอาออกให้หมด
อืมอืม
ต้องกักไว้กินอยู่เพราะว่าครัวเรือนก็ใหญ่เติบ
อืม อืมอืมอืม
อันนี้ครัวเรือนใหญ่เติบก็ที่เหลือก็คือแบ่งขึ้นให้เจ้าของพันธุ์เพิ่น
ครับผม
เนาะครับผม
นี่ครับผมเป็นแบ่งขึ้นกลับนะครับ เพื่อสิ ให้แฮปปี้การเกษตรเฮานะครับได้ทำการแบ่งปันต่อไปเนาะ
ครับผม
สำหรับข้าวสายพันธุ์นี่เนาะ เอาบัดนี้ผลผลิตปีนี้เป็นจังไดแน่น้ำท่วมบ่หรือจังได
จะ ปีนี้บ่ได้ท่วมเนาะครับ เพราะว่ามันมีคลองส่งน้ำกันไว้อยู่ฝั่งนั้น
อืม อืม อืมอืม
น้ำมันท่วมฝั่งที่เฮายืนอยู่นี่
อืมอืมอืม
แต่หน้าที่เฮ็ดเนี่ยเฮ็ดอยู่ฝากคลองฝั่งหนึ่งน้ำบ่สามารถไปถึงได้
อืมอืม อืมอืม ครับอืม
ครับไปบ่ได้
อืมอืม
ก็รอดครับสมมุตินี่
ครับซุมนี้ก็เลยรอดก็เลยดีก็เลยงามมันเถาะ
บ่มีปัญหา โชคดีไป อันนี้โชคดีไปได้น้ำได้ผลเต็มเม็ดเต็มหน่วย
ครับครับ เอาเว้าจาให้พี่น้องป้องไปนะครับได้รับฟังกันนะครับน่าน 59เบอร์18เนาะ
ครับผม
เป็นข้าวเหนียวนาปีนะครับที่มีลักษณะต้นเตี้ยแต่กอได้ดีลำต้นแข็งแรงนะครับที่สำคัญก็คือได้ผลผลิตหลาย
ครับผม
นอกจากนั้นเจ้าหนึ่งกินแล้วเป็นยังไงเนี่ย
โอ้เรื่องกินนี่อ่อนนุ่มหอม
อ่อนนุ่มนะครับแล้วก็มีกลิ่นหอมเนาะ
ครับผม แต่ก็ต้องแบ่งไว้กินส่วนหนึ่งด้วยครับนี่แบ่งไว้กินนี่พ่อกันนี่แหละครับ
ครับผม
พ่อกันเลยครึ่งหนึ่งเอาขึ้นให้ทั้งแฮปปี้การเกษตรครึ่งหนึ่ง
ครับผมเอานี่ก็คือเตี้ยหอม ตราซิโต้ของเราครับหรือว่าน่าน59เบอร์18เนาะอันนี้หน้าปีครับพี่น้องครับมา
นาปีครับนาปี
บัดนี้หน้าปังเฮามาคุยกันจักหน่อยนี่
หน้าปังนะครับเนาะ
หน้าปังบัดนี้เฮาไปไหนนี่ซิโต้คือกันตัวนี่
ทั้งนี้พันเขานะครับกับติดต่อจากท่านผอ.เนี่ยนะครับเอามาใส่ในการทดสอบครั้งแรกเลย
ครับ ครับ
ปกติแถวบ้านผมสิเน้นไปทาง49
กข49
ขอ49นะครับเนาะขอ49 แต่ว่าท่านผอ.ว่าตัวนี้ให้ผลผลิตดี
ครับ ครับผม
น้ำหนักดี
พันธุ์ใหม่ล่าสุด
แล้วก็อายุเท่าที่ทราบข้อมูลมาก็คือ 95 ถึง 100 วันก็สามารถเก็บเกี่ยวได้
ครับผม
นะครับเนาะ
ครับ
การเหมาะกับพวกหน้านี้น้ำท่วมนะครับพวกเห็ดหน้าสองครั้งนี้น้ำท่วมเนี่ยต้องโตนี่เท่านั้นครับ
ครับ ครับ
ซีเก่านี่บ่ทันเนาะครับเนาะเฮ็ดสองครั้งบ่ได้เด้ซีเก่านี่
ครับ นั่นก็คือสายพันธุ์ข้าวพันธุ์ใหม่ที่มีชื่อว่ากข95ครับพี่น้องครับหรือว่า
ดกเจ้าพระยา
ดกเจ้าพระยาครับพี่น้องครับนี่ของแท้มาใหม่นะครับ
นี่นะครับของแท้ครับผมของแท้นะครับ
สำหรับพิกัดอยู่บ้านใดก็ครับนี่
บ้านม่วงลาด
บ้านม่วงลาดตำบล
นะครับหมู่ที่6ตำบลม่วงลาดอำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
ครับผมเอาครับสำหรับฤดูกาลนาปังปีนี้เนาะเอาครับสำหรับวันนี้ครับขอขอบพระคุณนะครับผมสำหรับคุณพี่ผู้พร้อมทีมงานครับผมครั
ครับผมคร บครับครับขอบคุณครับผมขอบคุณมากๆครับ
ับครับครับพี่น้องครับนี่เนาะ เอาครับพี่น้องครับสำหรับตอนนี้ครับนี่บู๊ยเฮ็ดยังไงตายเอารถมาผิดขั้นพี่น้องเอ้ยนี่ แทนที่เสียรถนะเอารถตู้มาใส่เนาะผลปรากฏว่านี่ครับเอาซี่ประตูมาโอ้ยตายนี่ไหวบ่เนาะไหวบ่เนาะครับท่านเนาะเอามันยังก็แล้วแต่ครับพี่น้องครับนี่สำหรับท่านใด ที่มีความสนใจนะครับ อยากจะได้ข้าวสายพันธุ์นี้ครับผม เตี้ยหอมตราซิตโต้นะครับ ซึ่งเป็นพันธุ์ขยาย หรือว่าน่าน 59 เบอร์ 18 นะครับ ซึ่งเป็นพันธุ์ขยายที่ได้จากแปลงของพี่น้องป้องปายของเฮาเนาะ เอาก็สามารถประสานมาได้ครับ สามหมายเลขโทรศัพท์ครับ 0899428684 ครับ 065 ครับ 0495999 นะครับ และ 092 ครับ 5164252 นะครับ เอาจังไดก็ประสานกันเข้ามากันแล้วกันนะครับผม เอาครับ สำหรับวันนี้ครับ ผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตร ขอลาพาจากพี่น้องป้องปายไปเพียงเท่านี้ครับ นี่สิมาเบิ่งก่อนว่าสิไหวบ่นี่ เอาครับ สำหรับวันนี้ครับ พี่น้องครับ นี่ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม พี่น้องครับเนี่ย โอ้ เบิ่งครับ พี่น้องครับนี่ คักปานยังนี่ สำหรับน่าน 59 เบอร์ 18 ของเรานะครับผม